สวัสดีครับประชาคมมทรศรีวิชัยทุกท่าน พี่ๆน้องๆมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ทุกคน วันนี้จะเป็นวันที่ผมเริ่มนโยบาย พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาคมมทรศรีวิชัย นะครับ เราเริ่มต้นด้วยสิ่งที่เรียกว่าการออกกำลังกายพื้นฐาน ที่ง่ายๆแต่จะมีประโยชน์ ต่อร่างกายต่อสุขภาพ รวมทั้ง มันจะสืบเนื่องไปยัง คุณภาพชีวิต ของประชาคมเรา ซึ่ง ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ ผม มีข้อมูลจากการอ่านจากการฟังจาก การ พูดคุยกับผู้รู้ ในเรื่องของสุขภาพกายและสุขภาพใจ แม้แต่สิ่งที่เราคิดว่าเป็นเรื่องง่ายๆแต่มันส่งผลต่อระบบของสุขภาพระบบของร่างกายอย่างมากถ้าได้มีการเคลื่อนไหว อย่างถ้าท่านสังเกตในขณะนี้ผมใช้วิธีการแกว่งแขนอยู่ การแกว่งแขนเป็นเรื่องที่ง่ายมาก แต่ไม่น่าเชื่อว่าการแกว่งแขนนี้จะมีผลต่อสุขภาพในเรื่องของต่อมน้ำเหลือง ต่อมน้ำเหลืองของร่างกายทั้งมวลทั้งเรื่องไตทั้งเรื่องม้ามทั้งเรื่องต่อมอะไรต่างๆการแกว่งแขนนี้เป็นศาสตร์ สุขภาพของชาวจีนนับพันพันปี ซึ่งดูแล้วมันง่ายมากเช่นเดียวกับการเดิน การเดินก็จะทำให้ ต่อมน้ำเหลืองซึ่งอยู่ตรงขาหนีบ สองข้างเช่นเดียวกับที่อยู่ที่ รักแร้ สองข้างมีการเคลื่อนไหว ทำให้ กระตุ้นการไหลเวียนของต่อมน้ำเหลือง สิ่งเหล่านี้ครับ เป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับการสร้างสุขภาพและเพราะฉะนั้นในนโยบายพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาคมมทรศรีวิชัย ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราทุกคน จะได้ ใช้ นโยบายนี้ ร่วมกันโดยการปฏิบัติ นะครับโดยการปฏิบัติออกมาเดินด้วยกันออกมาเดินแกว่งแขนด้วยกัน สิ่งเหล่านี้ครับ นอกจากเราจะได้สุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีแล้ว อย่าลืมนะครับว่าถ้าเราลงมาอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันการพูดคุยด้วยกันจะเกิดขึ้นการพบหน้าพบตากันก็จะเกิดขึ้น และผมก็จะให้เป็นนโยบายไว้ซึ่งเราจะปฏิบัติร่วมกัน ของทุกสัปดาห์นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามา สุขกายสุขใจด้วยสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีจนเป็นประชาคมซึ่งมีคุณภาพชีวิตที่ สมบูรณ์แบบนะครับ ลงมานะครับ ตอนเย็นผมจะรออยู่ที่นี่นะครับ มาเดินแกว่งแขนด้วยกันกับผมและทุกๆคนขอบคุณครับ
Audio Jungle.